เจนี่วัว
ทำอะไรเนี่ยฮะ
รู้ได้ไหม
ไปไหน ทำอะไร คือตัวอะไรครับ ทำยังไงนะทำยังไงนะ ทำยังไงเหรอ นี่ไงชามุแม่
ใช่ไงแม่มีบับเบิ้ลแล้วครับแม่ไปวิ่งไปเอาตังค์ไงเมื่อกี้
ตรงไหน
สิงห์ปาร์คคาเฟ่
สิงห์ปาร์คคาเฟ่
ว่าคาเฟ่อุ้ย
มันจะมีตึงโป๊ะไหมมีตึงโป๊ะไหมคาเฟ่
ทีเบีย
มี ข้าว
มองเห็นหน้า
นม
อะไรกินเหรอเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยมาซื้อ
ครับ นะครับ
เอาไหม
สวัสดีครับ
นี่ใครเนี่ย
ฮะ
นี่ใคร
มาฟุตต่อครับ
มาทำอะไรวันนี้
มาวันนี้ มาดู
ตัวอะไร
สิงครับ
สิงที่ไหน
สิงที่
สิงห์ปาร์ค
สิงปาร์คครับ
จังหวัดอะไร
ฮะ
จังหวัดอะไรครับ
อันนี้อะไรนะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงรายครับ
เย่
เย่
ไป
ไปเย่ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
อันนี้แบบอบกรอบ
นี่คืออะไร
มันคือข้าวโพดหวานไหมคะข้าวโพดสีเหลือง
อ๋อป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเหรอ
แต่มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นมันไม่ใช่แตกออกมาเป็นป๊อปคอร์นมันคือเม็ดข้าวโพดเลย
ฮะ
เป็นเม็ดข้าวโพดเลยเอาไปทอดให้กรอบ
คันชี่คันชี่ แก้วสโนเห็นไหมไม่เห็น เห็นไหม แก้วสโน
ตัว
นี่เหมือนที่พีบีวอลเล่เลย
ทีวีเราเลยลง
นี่ครับ เหมือนพีบีวอลเล่เลย อ้าว ถูกกว่า นู่น55นี่49 เมลอนสด ว้าว มีไวน์แล้ววานาลี่ มีน้ำมีเมลอนหั่น เมลอนหั่นชิ้นด้วย มีเงาะหั่นชิ้น มีเบียร์ แบบยูแล้วก็มี ยูคอน เบียร์ยูคอน มีจิน มีตัวนะ
照样照球不好嘛，哪里认识？听啥子？照一照不好嘛？人家拿的又不是主角嘛，拿的土辫子。
อ่ะ
看到照进照。
ถ่ายรูปก่อนดูแม่หน่อยดูแม่หน่อยดูแม่หน่อย แม่เอาขาหักกันดิ แม่จะขาหักไหม เบียร์
แบบนี้
เหมือนสนามกอล์ฟเลยเนาะ
สนามกอล์ฟเลยพ่อ
โอ้โหตอนนี้สวยมากเลย
โอ้โหสวยมาก
เขาทำหญ้าให้เป็นลายๆ
มีดอกไม้ด้วย พ่อมีดอกไม้ด้วย
นี่คือ ไร่ชาใช่ไหมครับ
ต้นชา
ไร่ชา
โอ้ โห
นี่แล้วข้างบนที่เราเดี๋ยวไปกินข้าวข้างบนนั้นเห็นไหม ร้านอะไรนะร้านภูพิลม
ร้านภูพี่ลม
ภู
ตรงนี้มากินข้าวครับ
ไปกินข้าวที่ไหนครับ
กินข้าวที่
ที่ไหนครับ
ร้านอะไร
ร้าน ปู พี่ ลม ฝนตก
ตกเหรออุ้ยเราต้องแย่
มีอะไรบ้าง
ไปดูก่อนครับพ่อแม่ดู
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับคือไปเลย
มีอะไรกินบ้าง
มีตั้งเยอะมีของพ่อครับไม่ใช่มีของโตครับ
อยากกินไหมหรือว่ายังไง อยากกินไก่ย่างวะ
ฮะ
อยากกินไก่ย่างไหมครับ
ครับ จะกินข้าวไก่ย่าง
กินแน่นะ
กินไก่ย่างนะกินแน่นะ
ครับ กินข้าวไก่ย่าง
ไปนะครับ
อ่า
ครับ
ว้าว
นี่คือไก่อะไรนะ ไก่
พ่อครับ
ไก่ทอด
ไก่ย่าง
พ่อครับเอาไก่นี้ให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ไก่ย่างให้หน่อยครับ
ราดด้วยเบคอนกระเทียมหอมแดง
พ่อชิมก่อน
พ่อครับกลัวไหม
อืม
นิ่มมากนุ่มมาก
สัมผัสเหมือน นี่นะครับสัมผัสเหมือน ไก่ย่างห้าดาว รสชาติแรกเหมือนไก่วิเชียร แต่นุ่ม นุ่มกว่าเยอะ
กลัวไหมเนี่ย
นี่คืออันนี้ก่อน อุ้ย อันนี้คือใบชา อันนี้คือใบชา ยอดชาสามใบบนทอดจิ้ม
อ้ำเลยครับลูก ผักทอดกรอบอ้ำได้เลย
มากเรา
ไม่เอาเหรอ
มาแล้ว
ป้อนพ่อเลย
ยอดชาขมครับ เพื่อน อันนี้คืออะไรนะ
กุ้งกระเบื้อง
กุ้งกระเบื้อง
กัดทั้งคำเลยครับพ่อ
ให้ดูข้างในมีอะไร
ไม่ใช่หมู
อ๋อ มีเห็ดแล้วก็มีหมูกุ้ง อร่อย อันนี้คอมเมนต์อร่อย กินข้าวก่อน
เย่เย่
ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ
ตอนนี้อยู่ ที่ร้านข้าวครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
ร้าน
<laughs> เร็วจังจบเร็วจังเลย
ดูวิวนู่นสวยไหม
ครับวิวสวยครับพ่อครับเดินมาที่สิงอยู่ไหน
สวย ฮะ
สิงอ่ะ
สิงอยู่นู่นนู่นข้างหน้านู่นสิงอยู่ข้างหน้านู่น
มีแต่หมาข้างล่างเห็นไหม
ฮะ
มีแต่หมา
ห้องๆเห็นไหม อันนี้คือไร่ชา
พ่อ
ที่เราเอากินชาเมื่อกี้โอ้โหเยอะมากเลย
ไหวจ้า ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
กินข้าว
กินป๊อปคอร์นแล้ว
เอาอิ่มข้าวไม่ใช่เหรอ
อ่ะไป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 
อิ่มข้าวแล้วกินป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นไปไปไปป๊อปคอร์น